สวัสดีครับ พบกับผม Chef Long ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิด วันนี้ผมจะมาทำ ไก่แช่เหล้า นะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ไก่สะโพกนะครับ อ่า ไก่สะโพก มาซื้อมาปุ๊บ เราก็แต่งมัน ให้มันเป็นชิ้นอย่างนี้ อ่ะวันนี้เราทำไก่แช่เหล้าไปโรงแรม แบบสวยงาม ม้วน นะจะไม่เป็นไม่ใช่ไก่แช่เหล้าแบบ เอ่อแบบ เป็นตัวนะครับ เราล้างสะอาดเสร็จปุ๊บนะเราก็จะมาใส่รสชาติ อันนี้รสชาติรสชาติก็คือมี เอ่อเกลือน้ำตาลนะมีผงพะโล้แล้วก็มี คำปู แล้วก็ หวยกั๊กนะใส่ลงไปแล้วทีนี้เราก็หยอดเป็นผงหยอดมันนะครับหยอดมัน คือหมักมาแป๊บหนึ่งหมัก หมักสัก สักครึ่งชั่วโมง นะครับ อ่า หมักสักครึ่งชั่วโมง นะ เนี่ยเรา นะครับ อ่า คือวันนี้เราจะทำคำแบบสวยงามนะครับให้มันออกมาเป็นกลมๆหั่นแล้วจะสวย นะ อ่า ทีนี้นะแล้วก็เอาเหล้าจีน อ่าเอาเหล้าจีนใส่ลงไปหน่อย นะครับ อ่านะใส่ เอา นะกลิ่นหอมกลิ่นพะโล้หน่อย แล้วไม่ได้ใส่เยอะนะครับ เกลือน้ำตาล นะพะโล้ แล้วก็มีคำพู นะ อ่า แล้วทีนี้ เราจะเทเหล้าจีนลงไปหน่อย นะ อ่าเราใส่เหล้าจีนลงไป นะครับอ่าใส่เหล้าจีนลงไปหมักมันหน่อย นะเหล้าจีน อ่า ถ้าที่บ้านไม่มีเหล้าจีนเราก็เอา เหล้า รีเจนซี่หรือเหล้าอย่างอื่นนะ นะหงหงทองแม่โขง นะครับได้หมดแหละนะ อ่า เราหมักไว้สักพักหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาม้วน ไก่แช่เหล้า นะ นี่ครับมันจะเป็นกลมๆอย่างนี้นะนะ อันนี้หั่นแล้วถ้ายังไม่หั่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ากลมๆนะครับ อ่าไก่แช่เหล้าแบบกลมๆไม่ได้ไก่แช่เหล้าแบบตัว ในระหว่างเรา หมักไก่อยู่ ตอนนี้เราจะไปเตรียม น้ำ น้ำแช่ไก่ นะ อ่า เรา ทำน้ำปรุงก่อน เอ่อผมมาทำเยอะนะมันก็น้ำ ใส่ตองไกว ตองไกวก็เป็นเครื่องยาจีนนะครับอ่า มัน ประโยชน์ของมันก็คือบำรุงเลือด นะแต่กลิ่นมันแรงไม่ต้องไปใส่เยอะ นะครับเดี๋ยวเราไปนึ่ง นึ่งสักครึ่งชั่วโมงให้กลิ่นยามันออก เราค่อยปรุงรสชาตินะครับ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะฮะยังไม่ได้ใส่เหล้าอะไรครับ เรามาดูกันม้วนนะครับไก่แช่เหล้า นะ อ่าเอาฟิล์มวางก่อน นะครับอืม อ้าวเราไก่ที่เราหมักนะครับนี่ ม้วนมัน นะม้วนเออ นะครับ อืมนะเออ ม้วนเอาฟอยล์ม้วน หมุนหมุนอ่า หมุนให้มันเป็นกลมๆอ่ะเออแล้วเสร็จแล้วเราก็พับมัน นี่ นะครับเราก็หมุนอีก นะจับให้หมุน อืม ทีนี้เราก็มัด นึ่งแล้วมันจะได้ติดกัน อ่า อ่า อ่ามัดให้มันแน่น นะอ่า มัดให้แน่น เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งก็คือตัดอ่าฟิล์มก่อนนะอ่านะครับอืม แล้วไก่ม้วน เห็นไหมครับเออม้วนกลมๆนะครับอ่า ปึ๊บ พัน พันนะฮะ อ่าพันให้กลมอ่ะอ่าทำยังไงให้มันกลมอ่ะเออนะ ผลปุ๊บอ่าเราก็จะจับหัวจับท้าย แล้วก็ลูดมันนี่ อ่า นะ อืมมัด ทำอย่างนี้จนหมด อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่ง นะครับนี่ มัด อืม นะมัดมันไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ให้หมดเลยอ่า ไก่เราห่อเสร็จแล้วนะเราก็เอา นะครับไม้จิ้มฟันทิ่มมัน ทิ่มมันเดี๋ยวเราเอาใส่เอาไปนึ่งเนี่ยมันจะไม่พอง นะ ทิ่มให้น้ำมันออก นะครับ อ่า ทิ่มทุกอัน น้ำจากน้ำเอ่อเครื่องยาเครื่องยาจีนที่เรานึ่งไปครึ่งชั่วโมง นะเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติ นะ เกลือน้ำตาล นะ ถ้าใส่คอนอเนี่ยมันจะเหม็นไม่ต้องไปใส่คอนอเกลือน้ำตาล นะ ถ้าที่อื่นใช้ชูรสก็ใส่ชูรสได้ อ่ะเราเข้าไปนึ่ง นึ่งร้อนๆอ่า อ่าสามสิบวิ สามสิบนาที ไม่ใช่สามสิบวินะสามสิบนาที นะครับนึ่งแห้งนะไม่ต้องใส่น้ำนึ่ง นะครับเสร็จแล้วเรามาแช่น้ำแข็ง อ่าแช่น้ำแข็งเสร็จแล้วก็แช่ เครื่องยา ในระหว่างรอไก่เนาะเรามาทำน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มสไตล์ฮ่องกงก็คือขิงกับต้นหอม นะเดี๋ยวผมจะสับให้ละเอียดให้มันรวมกันก่อนนะครับ อ่า มาทำน้ำจิ้มสูตรฮ่องกงก่อน กินกับไก่อร่อยนะครับน้ำจิ้มตัวนี้ อ่าขิงเราก็สับ นะสับให้ละเอียดกว่านี้เราก็ไปบีบน้ำมันออก นะครับต้องบีบน้ำก่อนนะนะไม่งั้นเดี๋ยวมันขมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารวมนะ รวมกับเนี่ย ต้นหอม ปั่นกันเลยสับกันเลยนะ สับให้เข้ากันเลย อืม สับให้เข้ากัน กินกับไก่อร่อย ถ้าใครชอบใส่พริกขี้หนูชอบเผ็ดก็ใส่ได้นะครับ อืม ไก่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นม้วนนะเราจะเอาไก่เป็นตัวก็ได้นะครับ ไปต้มให้สุกก่อนนะรอให้เย็นแล้วก็แช่ น้ำรสชาติที่ทำ อ่า ที่ทำนะครับ อ้าวเราใส่รสชาติก่อนนะมีเกลือน้ำตาล นะครับคนอ นะแล้วก็น้ำมันหอย นะครับเดี๋ยวเราคนให้มันเข้ากันแต่ตอนระหว่างนี้เราก็ต้องอ่า ต้มน้ำมันให้ร้อนก่อนทอดน้ำมันให้ร้อนใส่น้ำมันร้อนๆลงไป นะ น้ำมันสะอาด นะใส่ลงไป อืม นะเดี๋ยวเราคนคนนี้นี่ให้มันเข้ากันก่อน นะครับ อ่าคนให้มันเข้ากันก่อน อ่า จิ้มกับไก่อร่อยเลย ทีนี้ก็ใส่น้ำมันงาลงไปหน่อยนึงนะโอเค อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันร้อนๆลงไปนี่นะ อ่า แล้วก็ อีกนิดนึง นะ อ่าเขาเรียกว่าน้ำจิ้มขิงต้นหอม เราจะใส่พริกขี้หนูก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้จิ้มกับไก่ อ๋อไก่แช่เหล้าเลย นะครับ อ่าน้ำจิ้มก็เป็นอันเสร็จสิ้น ตอนนี้รอไก่แช่แล้วก็กินได้เลย อ่า ทีนี้น้ำมันเย็นแล้วเราใส่ผักชีลงไปต้นหนึ่ง นะครับใส่เหล้าจีน ใส่เกลือน้ำตาลลงไปปรุงรส นะ ถ้าเหล้าจีนไม่มีก็รีเจนซี่ก็หรือผงทอง อ่าเราคิดว่าไหนก็ได้แต่ไม่ใช่เหล้าขาวแล้วกันเหล้าขาวมันจะฉิวฉิวเกินไป นะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอไก่สุกก่อนนะเรานึ่งไก่อยู่ อีกสักพักหนึ่งจะสุกแล้ว นะหลังจากนั้นเราก็จะเอาไก่แช่ลงไป นะครับ อ่ามันครบสามสิบนาทีแล้วเราออกมานะ อ่าเดี๋ยวเราแช่น้ำ น้ำแข็งให้มันเย็น แช่ปะ
เหี้ยรสชาติออกแน่
อ่าเราไม่แช่ก็ปล่อยมันเย็นถ้าเราต้องการให้มันเร็วก็เอาน้ำแข็งแช่ นะครับ อ่า อ่าเราปล่อยมัน เรื่อยๆก็ได้ให้มันในนี่ ตามธรรมชาตินะครับ อ่า อ่าหลังจากเย็นแล้วเราก็แช่นะครับอืม มันก็กลายเป็นไก่แช่เหล้า เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นแว่นๆอย่างที่ผมอ่า ให้ดูนะครับ อย่าลืมไปทำดูนะครับ อ่าคู่กัน กับแมงกะพรุนไก่แช่เหล้า นะมันจะออกมาสวยงามครับ อืม รสชาติอย่างที่ผมบอกถ้าคุณไม่มีผงพะโล้ไม่อะไรยุ่งยากคุณก็ใส่แค่เกลือกับน้ำตาลก็ได้นะตอนหมักไก่ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมครับ นะเหล้าเหล้าจีนถ้าไม่มีก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ ใช้ เหล้าไทยก็ได้นะครับ อ่า ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่าลืมไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อให้กำลังใจครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ